ขอขอบคุณชาว MoveORN ผู้น่ารักนะคะ ที่ทำให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆ แล้วก็ ไม่รู้อะรู้สึกว่า เขาเรียกว่ายังไงดีอะ มันมากกว่าคำว่าขอบคุณอะไรเงี้ย มันเป็นคำที่แบบยังนึกถึงกันตลอด รู้สึกว่า เหมือนแบบรู้ว่าหนูต้องรู้สึกยังไง ก็เป็นวัย24แล้ว รู้สึกว่าอยู่มานานมากเหมือนกันนะ ขอบคุณทุกอย่างในชีวิตเป็นบทเรียน ทุกอย่าง ขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาที่เหมือนแบบขายวิญญาณช่วงวัยรุ่นไปอะไรเงี้ย แต่สำหรับหนูหนูรู้สึกมันเป็นความทรงจำหนึ่งในที่มันแบบ ที่ไม่สามารถหาที่ไหนมาก่อนได้ แล้วก็ถึงย้อนเวลากลับไปหนูก็จะเลือกทางเดิมอยู่ดี ก็จะเลือกที่จะมาเป็น ORN BNK48 ค่ะ ไม่เสียใจที่ได้เลือกมา แล้วก็ไม่เสียใจที่ยังอยู่ แต่ดีใจมากกว่าที่ได้เจอทุกคนที่น่ารักกับหนูขนาดนี้
สิ่งสำคัญคือทุกคนรักหนูก็ขอบคุณมากค่ะ เพราะหนูก็รักทุกคนเหมือนกัน
ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนับสนุนพัชนัน คนนี้นะคะ
ดีใจที่รู้ว่าแฟนคลับที่ เขาอาจจะอยู่ต่างบ้านเป็นหย่อมย่าแต่เขา รวมตัวกันที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อคนที่เขารัก แล้วคนคนนั้นคืออ่อน ขอบคุณที่รักออนมากขนาดนี้นะคะ รักขนาดที่อดชาบูชานมไข่มุก แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกินแทนขอบคุณค่ะ
โบยบินขึ้นไป บนท้องฟ้า ไกล และมีฉันอยู่ข้างเธอ ไปแสนไกล ด้วยแรงของเธอ ที่ทำให้เธอกลัว ไว้ ออกไปตามทางที่เธอ ฝัน เอาไว้ และจากนี้ ต่อจากนี้ ปีคู่นี้จะไม่มีทางหายไป จะอยู่และคอยดูแลไม่ห่าง จะอยู่จะคอยเคียงข้างจนวันสุดท้าย ถ้าหากเมื่อไรที่เธอหมดแรงถ้าหากวันไหนที่เธอทนไม่ไหวไม่เป็นไร ปีกคู่นี้จะพาเธอไป จนสุดทาง
หนูขอโทษที่บางครั้งหนูก็ อาจจะดูเป็นคนเห็นแก่ตัวอาจจะดูเป็นคนที่ ทะเยอทะยาน ที่อยากจะได้ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ ก็ที่หนูกล่าวเอาไว้ว่าหนูอยากได้ที่หนึ่งแม้ว่าตอนนี้จะห่างไป11อันดับอะไรก็ตามแล้วซึ่งหนูก็คิดว่า หนูก็ไม่มีทางที่หนูจะได้อันดับนั้นอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่กรอกค่ะหนูรู้อยู่แล้วแต่ว่าที่หนูกรอกไปเพราะว่า หนูแค่อยากเป็น center อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยตัวของเธอ ที่ทำให้มีวัน นี้ โปรดจงเชื่อใจ ตัวเธอที่แสนดี โอบกอดด้วยใจ และกายที่ฉัน มี จะทำให้เธอ ได้บินไปสูง กว่านี้ และจากนี้ ต่อจากนี้ ปีคู่นี้จะไม่มีทางหายไป จะอยู่และคอยดูแลไม่ห่าง จะอยู่จะคอยเคียงข้างจนวันสุดท้าย ถ้าหากเมื่อไรที่เธอหมดแรงถ้าหากวันไหนที่เธอทนไม่ไหวไม่เป็นไร ที่อยู่และคอยดูแลไม่ห่าง จะอยู่จะคอยเคียงข้างจนวันสุดท้าย ถ้าหากเมื่อไรที่เธอหมดแรงถ้าหากวันไหนที่เธอทนไม่ไหวไม่เป็นไร เธอจะมีฉันพาเธอไป
อันดับที่ 3 ค่ะ
จนสุด
อบอุ่นยามเช้ากันเลยกับแฮชแท็กนี้นะคะ
ทาง
Be over the moon on 24th นั่นเองนะคะ ก็คือเหล่า Move On พร้อมใจกันส่งความรักคำอวยพรแล้วก็กำลังใจให้กับน้องออน BNK48 ในวันนี้ก็คือเป็นวันครบรอบวันเกิดปีที่ 24 บอกเลยว่าเป็นแฮชแท็กที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นจริงๆ เพราะว่าทั้งแฟนคลับแล้วก็สาวออนเนี่ยก็ต่างเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอให้แฟนคลับรักแล้วก็พร้อมเติบโตกับสาวออนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ Happy Birthday น้องด้วย
ค่ะ